ตัวไม่เห็นเลยไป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  ระวังขวาไปหมุน ไปไป สุดยอดดิ สุดยอดสุดยอด ไปคนมัน โคตรมันอ่ะโคตรมันมันจริงมันจริง
เวลาไม่ห่างเวลาอยู่สกอร์บอร์ดเดียวกัน
เอาเลยครับเก็บเลยครับ